นี่คือบรรยากาศในการทำความสะอาดห้องน้ำก่อนเปิดเทอมนะครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ แล้วตอนเมื่อวานนี้เราได้ทำการทาสีไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยงามอร่ามตานะครับ มื้อนี้เราได้ทำการทำความสะอาด นี่นะครับ สุดยอดดีๆ นะ นี่ครับ ทูโทน โทนสีม่วงนะครับ ทาสีเมื่อวานสุดยอดอีหลี มาเบิ่งฝั่งนี้กันแน่ นี่นะครับเนาะ ตัดโทนสีม่วง สวยงามนะครับ เครื่องห้องน้ำนะครับ ในภายในของเรานะครับ สวัสดีครับ นี่คือภายในนะครับ ทำความสะอาด แล้วก็ย่างออกไปนะครับ เดี๋ยวพื้นมันสิเปื้อนนะครับ ก็นะครับ เป็นห้องน้ำเด็กนะครับ เตรียมพร้อมก่อนเปิดเรียนนะครับ หยุดในจักหน่อยก่อน เดี๋ยวทำการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
ก็ตอบเลยว่าอีหยัง
ด่าตุ๊กตาบ่
ด่าตี เกิดบ่ป่าเขาคุยกันมาแซ่งเลย
นะครับ มาพูดคุยกันก็ได้ แล้วคนคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับยกเว้นค่าเทอม จริงๆ เนี่ย นะครับ ต้องเรียนว่าเราไม่เห็นด้วยนะครับ ในกรณีที่ถ้าผู้เรียนเนี่ยไม่สามารถ ไม่ชำระภาระที่เขาจำเป็นจะต้องจ่ายนะครับ แต่เราอยากจะให้ใช้วิธีทางรัฐศาสตร์ก่อนนะครับ คือใช้วิธีประนีประนอมพูดจากันก่อน โดยวันนี้นะครับ ทางกระทรวงเนี่ยในการประชุมประสานภารกิจวันนี้ตอนนี้ก็กำลังระดมสมองกันอยู่ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องแบบนี้อย่างไรนะครับ โดยเร็วๆ เนี่ยเดี๋ยวกระทรวงศึกษาธิการก็จะเชิญกสศ
แผนกน้ำนะครับ มาแล้วครับ แผนกน้ำ
นะครับ มาพูดคุย
มีแต่น้ำแข็งซื่อๆ ดอก มื้อนี้บ่ได้ลุ้นดอก
ลักษณะของเงิน
ลุ้นนี่ยังก่อน
นะครับ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระ
ลุ้นเป๊ปซี่โค้กไปจังซั่นแหละ
ทางผู้ปกครองจะทำอย่างไร
ความเป็นจริงบ่บอกดอก
กำลังดูว่ามีกองทุนลักษณะไหนบ้าง ที่จะเอาเงินมาสามารถใช้ได้เลยในกรณีแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างกระทรวงการศึกษาเนาะ ว่า
ไอพีเองมาลองนอน
อืม
ขวดน้ำเบียร์ ขวดน้ำยาหลับน้ำนู้น
เป็ดดำเห็น
มันตายแล้วมันไปเจาะขา ตามของหนังมันก็มันตาย
เรื่องสร้าง
มันแห้งอยู่ว่ามันไปจับแสง
เป็ดดำ เป็ดดำ เป็ดดำ
โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวล้างตรงนี้อีกนิดหน่อยนะ แล้วก็จะเสร็จแล้วนะฮะ ครับ